กลับมา แม่ไม่รู้เวทมนต์และกลคาถาแต่ตั้งจิตนั้นเป็นพอหลับตาในความมืดมิดจะมีภาพพุทธและพระนารายณ์เสด็จจงดับจิตดับใจมองเพ่งมองลงไปในความมืดมิด และจะเห็นอักขระเลขยันต์นั้นลอยล่องอยู่ณกายจงเรียกชื่อเรียกนามเป็นแคนคาถาตั้งจิตเพ่งมองให้ดีเรียกชื่อให้นาม นมามา อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเม อิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธอิติอิ แรนะชาริติปสิทธิเมนกายกาย และสเนหานกายปสิทธิเมโรกนาถังแรอหังนุกา
กระโถนกระโถน
นุภาเว
กระโถนขอกระโถนแบบนั้นอยู่ตรงนู้นน่ะเผื่อกันไว้
นะปฏิทิยาปฏิทิเลสเนหารำไรอะระหังเบิกเบิกเลิกเลิกปฏิทิ
หยิบใบใหญ่ใหญ่
สเนหปสิกายกายะอหังเลนุกาเลนุภาเวนะปฏิทิ พุทธเสธรรมเสสังกหะเสปสิทธิเมโรกนาทัง